รีวิวโนโฮเซียน 6 นะครับ อันนี้คือตัวเปล่าๆแบบไม่ได้ใส่เซ็ตไม่ได้ถอดคุมหมอกไม่มีอะไรเลย ตัวเปล่าๆเปลี่ยนเซียน 6 ปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้ทันที ชุดสีเทา โคตรหล่อเลย แม่ ไอ้นี่มันหล่อร้าย หอกลอยด้วย อย่างเท่ แล้วก็อันนี้มันเป็นตัวฝ่ายอธรรมนะครับ เซต มันเป็นทวนกับโนโฮรวมกัน ใส่ทวนนี่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ก็เซต160ปั๊บปั๊บปั๊บ เสื้อ ปั๊บแหม จะหน้าตาประมาณนี้ มัน อย่างหล่อ หล่อทั้งเซตดีทั้งเซตเวลเลยอะ ปั๊บ ใส่เซตดี แน่ เงากวนอูชัดๆ อย่างเท่ ส่วน status ผม skill มันก็จะประมาณเนี้ย อนุภาค skill รู้สึกจะเริ่มต้นที่ 1,600 กับ 2,000 ทุกอันเลย เริ่มต้นเท่านี้เหมือนกันหมด แต่พออัพเต็มมันก็ได้ 2,700 ผมไม่แน่ใจว่า มันถ้าเป็นเซียน 1 ถึงเซียน 5 อัพเต็ม 10 อ่ะ หลายๆ skill อ่ะ มันก็มีบวก 10 ข้างหลัง แล้วเพิ่ม damage ทบข้างหลังให้ แต่เซียน 6 ไม่รู้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ พิชิตมันไม่พอจริงๆ มันไม่พอให้อัพ ดูดิ ขั้นหนึ่งมันใช้ เนี่ย หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้านนะครับ ขั้นละ 50 ล้าน คิดดูดิ แม่งโคตรแดกพิชิตเลย แล้ว กี่ skill อะ ตอนเนี้ยเซิร์ฟไทยเลเวล 160 ตันที่ 2,000 ล้านครับ พิชิตอะค่าพิชิตเซิร์ฟไทยเลเวลตัน 160 พิชิตตัน 2,000 ล้าน แล้วมาอัพพวกเฮียเนี่ย <laughs> พอไหมเนาะ <laughs> นั่นแหละ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะ มาดูที่ตอนตีแล้วกัน มา ผมจะไล่ให้ดูทุก skill เลย โนโฮ ปานก็มีของ มันคือปานโนโฮกับปานทวน เซียน 5 นะครับ โนโฮกับทวนเซียน 5 สองอาชีพรวมกัน เอ้ยไม่ใช่ ไม่พูดผิด โนโฮกับทวนนะครับ เริ่มตั้งแต่คลาส 1 ถึงเซียน 5 มารวมกัน 2 อาชีพ แต่บางปานอาจจะถูกลบออก อันนี้ไม่แน่ใจ มันมีแค่นี้ ส่วนเรื่องการอัพก็ไปอัพกันเอาเอง ผมเล่นโนโฮกับทวนไม่เป็น ผมก็มั่วๆได้แค่เนี้ย ส่วน skill ก็ตามนั้น skill มีวิชาช่วยเหลือก็มีแค่นี้ โอเค มาเดี๋ยวมาลอง skill กัน ไอคอน skill กับ skill อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ผมไม่รู้ เพราะว่านี่มันเป็นเซิร์ฟ test เนาะ เซิร์ฟ test แล้วก็เนี่ยมันเอาท่าของทวนคลาส4คลาส5อย่างเงี้ยเซียนผมไม่รู้ว่าคลาสอะไร แต่ คิดคร่าวๆว่าน่าจะเป็นคลาส4คลาส5มาใส่ของโนโฮงก็เหมือนกัน มาลองดูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้ตอบไม่ได้ว่า ยืนยันไม่ได้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตอนอัปเดตจริงหรือเปล่า มันแค่เซิร์ฟ test นี่ ท่าหนึ่ง ท่าสอง ท่าสอง ตั้ม ท่าสอง ตบ ตีแค่3ทีพอนะ เดี๋ยวคลิปยาว ท่านี้น่าจะตีใกล้ปะของโนโฮไม่ชัวร์ เดี๋ยวลองดู ใช่ด้วยโนโฮตีใกล้ 3ที ถ้าต่อไป น่าจะไม่รู้ ไม่เคยเล่นครับ ลองดู อ๋อ ตีใกล้เหมือนกัน แต่ทุบ โอเค ผ่านไป มันได้เป็นท่าทวนต่อไป ท่าทวน น่าจะ100หรือ104นี่แหละ จำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ต่อไป ทวนอีกแล้ว ท่าไม่รู้อะไรไม่รู้ <laughs> ขอไปนะคำหยาบครับ แต่มันก็ติดหมู่เหมือนกัน ติด5ดอก ปัง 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 ตี2ทีว่ะ ต่อไป ตึม ตึม สวยอยู่นะท่านี้ แต่มันก็น่าจะเป็นคลาสน้อยๆแหละ ถ้าคลาสน้อยๆเอามาใช้ หมดมุกของทีมงานแล้วมั้ง คิดอะไรไม่ออกก็ตียูท <laughs> รียูทเอา ทำมากอะทำก็เปลี่ยนสีนะ ถ้าเหมือนกัน เปลี่ยนแค่สีเอา เนี่ย โอเค ต่อไป ท่านี้ โอ้ย อันนี้ก็เคยมีแล้วนี่เคยเห็นอยู่นะ ไม่รู้คลาสอะไร ผมไม่เคยเล่น เซียน4มั้ง เซียน4หรือเซียน5นี่แหละอะ โอ้ย อันนี้เท่กว่า อันนี้ควงนาน ปัง เออ ก็ต่อไป โอ้ย อันนี้ งั้นๆอ่ะ มานาหมด เออ มาเปลี่ยนท่าสุดท้าย เฮ้ย เหี้ย แทงหัว <laughs> เจาะกะโหลก อย่างเท่ ขาที่อะไรไม่รู้ เออ นั่นแหละ เออ เฮ้ย จบแล้วครับ มีแค่นี้ แล้วส่วนบัฟท่าบัฟก็เป็นบัฟของทวน ก็ตีลังกากับหลัง เออ นั่นแหละ มีแค่นี้แหละ หมดแล้ว โอเคครับ